หนึ่งเคล็ดลับหายปวดสะโพกร้าวลงขาได้ไม่ต้องผ่าตัดสวัสดีครับ วันนี้ครับหมอซันจะบอกเคล็ดลับสำคัญครับเป็นความลับเลยว่าถ้าคุณผ่านการปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วครับแล้วคุณไม่ต้องการผ่าตัดคุณอาจจะกินยากายภาพนวดกดจุดต่อเส้นหรือทำจากกระดูกไปแล้วแล้วอาการคุณไม่ดีขึ้นวันนี้คุณลองเอาสิ่งนี้ไปทำครับนั่นคือการกินยาครับให้วันนี้เหมือนกันครับมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาเห็นไหมครับทุกคนครับเห็นไหมไม่บอกว่าปวดสะโพกร้าวลงขาดีขึ้นปวดลดลงนะฮะอ่าไม่ต้องนวดยาแล้วครับอาการชาก็ดีขึ้นนะครับขอบคุณหมอมากครับนี่ครับเป็นอยู่ปวดได้ก็หายได้ครับเห็นไหมครับถ้าคุณเข้าใจเรื่องการกินยาการกินยาก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยคุณปันปวดได้แต่คุณก็กินยาให้ครบครับครบมีอะไรบ้างหนึ่งพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มซิมิรอยแล้วก็สี่ยาแก้ปวดเส้นประสาทแค่นี้แล้วคุณก็หายปวดได้โดยคุณไม่ต้องผ่าตัดครับที่สำคัญครับคุณอย่าลืมกินยาให้ถูกด้วยนะครับคืออะไรครับถูกต้องและปลอดภัยเชื่อหมอนะครับถ้าคุณไม่ต้องการผ่าตัดและคุณทำตามอย่างนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดจริงๆสำหรับคลิปนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ